แห่คอมเมนต์สนั่น เมื่อป๊อกไมเซ็ตลงภาพนี้หลังจากที่เจ้าตัวถูกโยงในข่าวลือฮิปฮอปสามีดารานางเอกดังแอบซุกเมียน้อย เรียกได้ว่าเป็นประเด็นว่อนโซเชียลอยู่ณขณะนี้หลังจากที่สื่อดังอย่างข่าวสดออนไลน์ ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่มาจากป้าไฮโซข้างบ้าน ซึ่งได้แฉว่านักร้องฮิปฮอปคนดัง มีภรรยาระดับนางเอกช่องน้อยสีสามีเป็น family man รักรักเมียแต่ดันไปก่อเรื่องใหญ่ มีครอบครัวแล้วกลับซุกเมียน้อยงานนี้เมียจับได้เต็มๆทำเอาชาวเน็ตแห่คาดเดาต่างๆ นานา ว่าใช่นักร้องหนุ่มป๊อกภัสสรกรหรือไม่ ปรัชนี ป๊อกภัสสรกรยอมรับตกใจถูกโยงมีบ้านเล็กยืนยันรักเดียวใจเดียว ป๊อกภัสสรกรไม่โกรธโดนโยงข่าวลือสามีดาราสาวซุ่มมีบ้านเล็ก ป๊อกภัสสรกรฟาดแรง หลังถูกโยงปมสามีดาราสาวซุ่มมีบ้านเล็ก ส่องคอมเมนต์หลังป๊อกไมเซ็ตลงภาพนี้ หลังจากมีข่าวลือนี้แพร่สะพัดออกไปทางด้านชาวเน็ตหลายคนต่างก็ได้โยงมาที่หนุ่มป๊อกไมเซ็ตหรือป๊อกภัสสรกรซึ่งเป็นแรปเปอร์ชื่อดังสามีของสาว มากกี้ราศีล่าสุดป๊อกได้เคลื่อนไหว ออกมาโพสต์ภาพขณะที่ตนกำลังนั่งบนโซฟา พร้อมระบุแคปชั่นว่า My home speak for myself My Soriana sofa speak for my style ท่ามกลางแฟนคลับที่ต่างเข้ามาคอมเมนต์ใต้ภาพนี้มากมาย อาทิไม่จริงหรอกเขารักครอบครัวรักลูก และภรรยาเขาก็สวยมากค่ะ ข่าวแบบนี้มาอีกแล้ว เสียวไส้จังป๊อกห้อมล้อมไปด้วยผอยอโปโปเปรี้ยวเปรี้ยวพี่ป๊อกคะข่าวที่ออกมีความจริงไหมช่วยตอบหน่อยค่ะ ไม่ใช่พี่คู่ที่เป็นข่าวนางเอกดังแฟนฮิปฮอปมีเมียน้อยใช่ไหมคะเราจะไม่เชื่อจนกว่าทั้งคู่จะพูด daddy มีอะไรเกิดขึ้นอีกเล่าค่ะ ช่วยอธิบายด่วนใจพี่ไม่ดีเลย ขออย่าเป็น daddy เลยสาธุ ขออย่าเป็นจริงเลยตามตั้งแต่เช้า รักครอบครัวนี้คุณกี้น่ารัก